คณะทีมงานของจังหวัดลำปางนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีกับพวกเราทุกคน วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ เนื่องจากว่าเรามีการฝึกอบรม เรียกว่ากิจกรรมพัฒนาการเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง งบประมาณประจำปี 2559 แผนงานส่งเสริมการพัฒนาจังหวัด ก็การอบรมนี้ก็จะมีตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายนจนถึง วันที่ 6 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามทุกอำเภอนะครับ ส่วนอำเภอเรานะครับ ได้รับการอบรมก็คือวันที่ 5 นะครับ ตรงกับวันนี้นะครับเป้าหมายก็ 30 คนครบ ก็มีประกอบไปด้วยตำบล แม่สุก 10 ตำบลแจ้ห่ม 10 ตำบลวิเชษฐ์ 10 รวมแล้ว 30 นะครับ ซึ่งใน กิจกรรมวันนี้ เท่าที่ทราบก็จะมีการอบรมวันนี้ และดูงานวันที่ 11 นะครับ ดังนั้น ท่านที่อบรมแล้ว ท่านก็เตรียมตัววันที่ 11 ไปดูงานด้วยที่อำเภอแม่เมาะในรายละเอียดนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่คงได้แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า เตรียมอะไรไปบ้างนะครับ ก็มีความยินดีนะครับที่ได้มาเปิด การฝึกอบรมครั้งนี้ และก็ขอให้การฝึกอบรมครั้งนี้ ประสบความสำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ เดี๋ยวถ่ายรูปหัวหน้ายังตอนเปิด อ๋อยังไม่เปิดยังไม่ได้ถ่าย ถ่ายรูปหัวหน้าหน่อยตอนเปิดครับ กล้องเราด้วยสิกล้องถ่ายแล้วอ่ะ ถ่ายรูปหัวหน้าด้วยตอนเปิด ครับก็ถือว่าโชคดีเนาะไม่ได้ทักทายกันแล้วนะ แล้วก็จะถามอีกครั้งหนึ่งไม่มีใครเห็นแล้วนะลูกผู้ว่า ไปรณรงค์
นะคะ
บ่ใช่ในเมืองเชียงใหม่นะเอ้ยบ่ใช่ในเมืองลำปางนะต้องเข้าแม่เมาะแหมนะคะ
ประมาณสมปากเราก็รอกิน7 โมงครึ่ง
7 โมงเกิง
ตอนที่ไปเชียงใหม่
เนาะ 7:30เนาะ 7:30 นะคะ
7 โมงเกิง7 โมงเกิง
มันสมปาก
เนาะปอเนาะเอาออกมาเจ้าหน่อยนะเจ้าแม่สุกเนาะ แม่สุกวันนี้ป้อเอารถมากะค่ะแล้วป้อมากี่คน
มาสามสี่คน
มาสามคนถ้าอย่าง
ห้าคน
ห้า
ห้า
ถ้าห้าคนถ้าอย่างใดคือถ้ารวมกันมาได้ก็ดีเนาะค่ะเพราะแม่สุกไก่ละเปิ้ลนะเจ้าเนาะวันศุกร์ถ้าอย่างใดตกลงกันเรื่องการเดินทางเหมือนกันนะคะมาเจอกันที่สำนักงานแล้วรถตู้จะมาฮับตีนี่นะเจ้า
คนละห้ากะ สองกันคนละห้า ห้าสองกันอ่ะ
อ๋อขึ้นเส้นเดียวกันเลย ตอนเจียงหงเลยโอ้โหย
ส่วน
มาหาปานได้เลย
แล้วมาอย่างวะนี่ โอ้ยอย่างไร
7 โมงครึ่งนี่คือว่าล่อจะไปแล้ว7 โมงครึ่งนี่ แค่7 โมงนี่เราต้องพร้อมกันอยู่นี่
ถ้าแผนจะได้แล้วทำแผนด้วยประชาที่เปิ้นมาแถลงนะ
อันไหนเขาเจ้าคน นั่นน่ะ
แล้วแต่นะ เพิ่นได้ห้าคน มาก่อนได้ นี่ตื่นตี 5ตลอดเวลา
เดี๋ยวถ้ามาการเดี๋ยวผมไปหาก็ได้
ฮะ
โครงก๋านนี่นะคะ โครงก๋านตี้เปิ้นหื้อเฮามาอบรมนี่นะ เปิ้นฮ้องว่าโครงก๋านกิจกรรมการพัฒนาเกษตรกรตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อีหยา
มีใผยังบ่เกยได้ยินกำว่าเศรษฐกิจพอเพียงพ่องเจ้า
มีแจ้ห่ม วังเหนือ เมืองปาน มันจะมีนะ ตอนนี้ก่ำลังอันนี้อยู่ ก็คือบันทึก เอามาเลี้ยงบันทึก แต่ต้องแป๋งเล้านะ คนตี้จะเลี้ยงนี่ต้องแป๋งเล้า ไก่แม่ 10 ตั๋ว ไก่ปู้สองตั๋ว แป๋งเล้า มีฮังไข่หื้อตวย
ไข่กะ
มันเปิ้นจะหื้อประมาณ 4 เดือนอะ ตั๋วนึ่ง 4 5 เดือน 6 เดือนมันก็ไข่เนาะ ไข่ แต่เปิ้นบอกว่าไก่นี่เวลาตี้มันฟักก็ฟักนะเจ้า มันบ่ใจ้ว่าจะสับไข่หมดนะ แต่ตี้กรณีตี้ว่าไก่มันสับไข่กิ๋นไข่น่ะ ก็คือ เวลาไก่มันไปซดกั๋น เดี๋ยวก่อน แล้วก็เอาตี๋นมันไปย่ำ มันเล็บมันยาวเนาะ ไปย่ำใส่ไข่อะ ไข่มันแตกปุ๊บ ไก่มันหันมันต้องกิ๋น เดี๋ยวก่อน
หางมันบ่ปอครับ ต้องจัดระเบียบมันนะ
ใจ้ ก็ 12 ตั๋วก็แป๋ง 12 ฮังไง
ต้องจัดระเบียบ
เวลาเฮาแป๋งเล้านะ แป๋งฮังไข่นะ เฮาก็แป๋งหื้อมัน
ถ้าผิดหางก็ต้องจับมันไว้ จัดระเบียบมัน ไอ้ตรงนี้มันจัดระเบียบ
เออ มันจะลูกกั๋น สังเกตนะเจ้า ไก่ประดู่หางดำ อันนี้จะหันชัดเนาะ ตั๋วผู้ตั๋วแม่นี่จะหันชัด ตั๋วผู้นี่หนักตี้เจ้าว่าประมาณ 3 กิโลขึ้นน่ะ น้ำหนักมันดีมาก ตั๋วแม่มันก็น้อยเนาะ มันก็น้อยกว่าตั๋วผู้